มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มท.สั่งด่วนผู้ว่า 4 จังหวัดอพยพประชาชนชายแดนหลังเหตุปะทะลาม 24 กรกฎาคม 2568 นายอรรถสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยตามที่กองทัพบกได้รายงานสถานการณ์ เกิดการปะทะในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ ด่านสายตะกู อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล และมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังมีการยิงอาวุธใส่พื้นที่ชุมชนบริเวณ ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี มีบัญชาการให้กระทรวงมหาดไทย สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการอพยพประชาชนที่พักอาศัยตามแนวชายแดน ไปยังพื้นที่ปลอดภัยตามแผนปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังแล้ว ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ผู้ว่าจังหวัดและนายอำเภอพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ตราด และซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ได้เตรียมพร้อมอพยพประชาชนตามแผนปฏิบัติการพื้นที่ส่วนหลัง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจของประชาชน ตามแผนปฏิบัติการที่ได้ซักซ้อมเอาไว้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พร้อมทั้งดำเนินการด้านการแพทย์และสาธารณสุข การจัดตั้งโรงครัวประกอบอาหาร การดูแลรักษาความปลอดภัย บริเวณพื้นที่พักพิงชั่วคราว และการดูแลความปลอดภัยบ้านเรือนประชาชนและด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ